ให้เข้าถึงพระรัตนตรัย เข้าถึงด้วยกายก็คือการกราบไหว้ พุทโธธัมโมสังโฆไม่ใช่กราบหนึ่ง กราบสองกราบสามนะ กราบก็ต้องน้อมเอาพุทโธ เข้ามาไว้ที่ใจ ครั้งที่สองก็ธัมโม ครั้งที่สามก็สังโฆน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ให้เราเข้าถึงไตรสรณคมก่อนรับศีล ไตรสรณคมนี่นะ กราบ ถึงด้วยกายถึงด้วยวาจาก็คือการท่องบนสาธยาย ถึงด้วยใจ ทำยังไงล่ะถึงด้วยใจ นั่งสมาธิ จิตว่าง จากอารมณ์ทั้งสามการ จิตก็ รู้อยู่เฉยๆนะ เข้าถึงไตรสรณคม ด้วยใจ จะเห็นพุทโธเกิดขึ้นที่ใจของเรานี่เอง เป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่นี่พุทโธ เป็นธรรมชาติว่าง สว่างผ่องใส ไม่มีประมาณ ผู้รู้ว่าว่างสว่างผ่องใสก็คือเรา คือสังโฆ ท่านนั้น ผู้ที่เข้าถึงพุทธธรรมสงฆ์ภายใน เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ นี่นะ ว่าเป็นสรณะที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง ไม่ต้องไปพึ่งที่อื่นพึ่งต้นไม้ภูเขาโลกา ศาลพระภูมิ พึ่งพญานาคที่ไหนไม่มีหรอก มันพึ่งได้แต่ใจเรานี่นะที่พึ่งอื่นพึ่งได้แต่ใจตนเท่านั้น แต่จะพึ่งได้ก็ทำใจของเรา ให้เป็นพุทโธธัมโมสังโฆให้ได้ ถ้าทำยังไม่ได้เขาเรียกว่าโมฆะ โมฆะแปลว่าอะไรล่ะฮะ โมฆะสตรี สตรีผู้เกิดมาแล้วเปล่าประโยชน์โมฆะบุรุษบุตรผู้เปล่าประโยชน์ ทำไมพระองค์ถึงว่าอย่างนั้น เพราะเกิดมาแล้วไม่เห็นสรณะที่พึ่ง เมื่อใจจะขาดจะไปพึ่งใครล่ะทีนี้ก็พึ่งใจเจ้าของนี่นะ ใช่ไหมล่ะ ที่พึ่งอื่นพึ่งได้แต่ใจตน เกิดเป็นคนคิดเห็นแล้วจึงเจรจาจึงพูดออกมา นี่นะ ภัยอันตรายเข้ามาไม่มีที่พึ่ง กลัวอะไรก็กลัวภัย ภัยที่กลัวที่สุดก็คือความตายนี่เอง นะ ใจจะขาดแค่ ช้างพ้อยหูงูแลบลิ้นนี่มันขาดแป๊บ ถ้าจิตของเรา ไม่มีที่พึ่ง มันก็ไปพึ่งบาป ที่เราทำเอาไว้นั่นนะ จิตก็ไปตกอบายภูมิ นะ พึ่งบาป ถ้า จิตเรามีสรณะที่พึ่ง เราก็คิดถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หรือเราเอาจิตไปอยู่กับพุทโธ ธัมโมสังโฆ จิตของเราก็จะปิดอบายภูมิได้ ดีไม่ดีเข้าถึงพระนิพพานด้วยซ้ำไป นะ เข้าใจไหมล่ะ นั่งสมาธิ จิตสงบนี่ เห็นพุทธธรรมสงฆ์ภายใน นี่แหละกำจัดภัยได้จริง วาตภัย ก็ไม่ถูกพุทโธธัมโม อุทกภัย น้ำท่วมก็ไม่ถูกพุทโธธัมโม โจรผู้ร้ายก็ไม่ลักเอาพุทโธธัมโมไปได้ไหมล่ะ ฮะ ไม่ได้ ไฟไหม้ก็ไม่ถูกพุทโธธัมโม ไหม้แต่กายเราเฉยๆ พุทโธธัมโมสังโฆไม่ได้ นี่แหละท่านจึงให้เข้าถึงไตรสรณคม เข้าใจไหมล่ะทีนี้ เข้าถึงภายนอกภายใน เราผู้เข้าถึงไตรสรณคมจะเป็นผู้ปลอดภัย ปลอดภัยแล้วในชีวิตเกิดมา นั่งสมาธิ จิตสงบลงก็เห็นพุทธธรรมสงฆ์ภายใน เมื่อใจจะขาดก็เอาใจไป อยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆ ถึงไม่ได้ก็ ถ้าไปเยี่ยมคนไข้อยู่ที่บ้านหรือ ที่โรงพยาบาลไม่มีอะไรก็ฝากก็ค่อยบอกเขาเลย ไม่มีอะไรมาฝากแล้ว ส้มเกลี้ยงหวานหวาน ของดีก็ไม่ได้ซื้อมา เอาพุทโธมาฝากธัมโมมาฝาก ยังไงยังไงก็ให้ท่องพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ ตลอดวันตลอดคืนก็แล้วกันนะ ถ้าใจขาดก็ปิดอบายภูมิได้ ดีกว่าเอาผลไม้หรือเอาเงินเอาทองไปฝาก เข้าใจไหมล่ะ จิตเขาจะตอนใจจะขาดใจจะไปอยู่กับพุทโธ พุทโธเปรียบเสมือนเรือแพมารองรับ เอาจิตเอาใจเราไว้ ไม่ให้ไปตกต่ำ ไม่ให้ตกอบายภูมิ นี่แหละการถึงพุทโธธัมโมสังโฆ แล้วเราก็ บอกศีล เมื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยเราก็ รับศีลไปปฏิบัติ ศีลนี่แหละเป็นต้นของธรรมทั้งหลาย เป็นมารดาของธรรม ต้นของธรรม ถ้าไม่มีศีล ไม่มีอะไรเลย ความสุขก็ไม่มี ท่านก็บอกแล้ว สีเลนะสุขติงยันติ ผู้มีศีลเท่านั้นจึงจะมีความสุข ผู้ไม่มีศีลเขาเอาไปขังไว้คุก ขังไว้ในตาราง เคยเห็นไหมล่ะ คนมีศีลเขาเอาไปขังไหม ฮะ ไม่มี นั่นแหละ นั่นคนไม่มีศีลไม่มีความสุข แม้เขาไม่เอาไปขัง ไปนอนอยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสุข กลัว กลัวโจร กลัวตำรวจเขาจะมาตามพบ หรือกลัวเจ้าของเขาจะ มารู้มาเห็นเรา นอนอยู่ไหนก็นอนไม่ค่อยหลับ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทาน ผู้มีศีลเท่านั้นจึงจะมีทรัพย์ สีเลนะนิพพุติงยันติ นิพพุติงแปลว่าอะไร ฮะ แปลได้ไหม แปลว่าที่เยือกเย็น ที่สงบเยือกเย็น นิพพุติง ก็หมายถึงพระนิพพานนั่นเอง ผู้ไม่มีศีล ไปพระนิพพานไม่ได้ ท่านจึงบอกว่าอย่าเหยียบต้น กินผล มรรคผลนิพพาน ต้นมันก็คือศีล ถ้าไปเหยียบต้นมันผลจะเกิดไหมล่ะ ฮะ เหมือนชาวไร่ชาวนาเขา ปลูกข้าวปลูกผลไม้ เขาต้องบำรุงต้นมัน ใช่ไหม บำรุงต้นให้มัน เจริญ มันได้กินปุ๋ยกินน้ำ บริบูรณ์ หมากมันผลมันมัก จะได้ถามไหมล่ะ จะได้ซื้อมาติดไหมฮะ มันเกิดขึ้นมาเอง ถ้าต้นมันดี ต้นมันสมบูรณ์ ถ้าต้นไม่สมบูรณ์มันจะเกิดไหมล่ะ ผลไม้ ฮะ ไม่เกิด ชั้นใดก็เหมือนกัน ท่านจึงให้เข้าถึงไตรสรณคมแล้วก็ รับเอาศีลไปปฏิบัติ เหยียบต้นมันคือเหยียบศีล ไม่ได้เหยียบนะว่านะไม่ปฏิบัติเฉยๆ <laughs> นั่นแหละคือเหยียบอ่ะ เหยียบโดยไม่รู้สึกตัวแล้วใช่ไหมล่ะ ตายไปต้องไปตกอบายภูมิ ไม่มีคุณค่าราคาเกิดมา ถ้าไม่มีไตรสรณคมไม่มีศีล ก็ไม่ใช่ชาวพุทธ พุทธตั้งแต่ปากเฉยๆ ไม่ใช่อุบาสกอุบาสิกา ผู้เข้าถึงศาสนา ถ้าไม่มีไตรสรณคมไม่มีศีลให้เข้าใจอย่างนี้นะ เอาวันนี้ก็พูดให้รู้จักว่าศีลนี่แหละ เป็นแม่เป็นมารดาของธรรม เป็นต้นของธรรม ให้บำรุงต้นมันรักษาต้นมันให้ดี ผลมันคือ สวรรค์นิพพาน ไม่ได้ไปซื้อไปหามาจากไหน มันก็เกิดขึ้นที่ ศีลนี่เอง เข้าใจนะ เอาวันนี้ก็มีแค่นี้แหละรักษาศีลยิ่งกว่าชีวิตเด้อ <coughs> เอารับพรซะ ยะถาวริวหาปุระปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนลโสยถามณิโชติละโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุ
วัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ
สัพ
มาเตภวันวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลัง
อายุวัฏโก
ธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโก วนวัฏโกสุขวัฏโก โหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาสยสิทธิธนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสัตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต
เอาล่ะ